สวัสดีกับท่านผู้ชมที่รักที่เคารพแล้วก็คิดถึงทุกๆท่านกลับมาพบกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันเหมือนเดิมครับเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ทางช่องระนอง Channel จานส้ม IPM ช่องสองร้อยยี่สิบหกครับ tv ของชาวระนองวันนี้ผมสรายุทธสุทธิวงศ์
ค่ะแล้วก็ดิฉันวรรณาสุวัฒนเมธากุลค่ะ
กลับมารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันเหมือนเดิมนะครับน้องหน้าซี่ข้าวสลับดำสรายุทธซี่ฟ้า
สดใส
สดใสปิ้งปัง
นี่ข้างนอกสีขาวสลับดำแต่ข้างใน
นะครับ ครับแต่ว่าข้างในดำ
สดใสไม่ดำ
โอ้ไม่ดำนะ
ไม่ดำสดใส
สู้แซงกับสู้แซง
สู่แซงแซงมีไรซี่
อ่า นะครับอืมนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับตั้งแต่ตีแปดหัวเช้าถึงตีเก้าสองทุ่มถึงสามทุ่ม
แล้วก็บ่ายสองถึงบ่ายสามตีสองถึงตีสามอันนี้ออกอากาศซ้ำค่ะ
ครับแล้วก็วันอาทิตย์สรุปข่าวประจำสัปดาห์นะครับและหลายคนบอกว่าเมื่อถ้าให้เคยไปคนหนึ่งแหละไม่นุก
ไม่เงานะมันเงานะ
ครับ นั่นแหละก็ว่าถ้าว่าขู่กันสองคนเลยเหมือนเฉียดมันได้
เวลาเลยประจำ
ได้แรงได้แรงอกก็ว่า
พูดเลยเวลาด้วย
เออนะครับขอบพระคุณสำหรับคำติชมที่ท่านผู้ชมมีให้กับรายการเล่าข่าวชาวบ้านนะครับเวลาเราสองคนเดินไปตรงไหนก็ว่าเอ้ยน่าคุ้นๆวะแน่พอตามไปตามมาอ๋อดูทางช่องระนอง
ค่ะ
Channel กราบขอบพระคุณกันด้วยสำหรับคำติคำชมที่ท่านผู้ชมไม่ให้กับทางทีมงานระนอง
ค่ะ
Channel นะครับเวลาระนอง Channel ไปทางไหนอย่าลืมให้การต้อนรับกันอย่าที่หยิกเตะแล้วนะครับเวลาเราไปทำข้าวอย่าที่หยิกเทิบแล้ว
ค่ะ
นะครับช่วยๆกันกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูทีมงานเรากันด้วยนะครับเพราะว่าบางคนกว่าจะได้ข้าวมานี่แต่ละวันบางคนไปกันทั้งวันเหนื่อย
อืมพอเรา เหนื่อยใช่ค่ะ
นะครับว่าจะได้ข้าวมาท่านผู้ชมได้ชมกันก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับแหล่งข่าวต่างๆนะครับหน่วยงานต่างๆที่แจ้งข้อมูลข่าวสารมาทีมงานระนอง
ค่ะ
Channel เราได้ไปทำข่าวสารนำข้อมูลต่างๆมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องชาวระนองได้รับรู้กันนะครับมาถึงเรื่องราวข่าวข่าวแรกสำหรับวันนี้นะครับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดระนองเขาจัดงานวันคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อเป็นการเสริมสร้างและก็เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคและก็สร้างจิตสำนึกอันดีแก่ผู้ประกอบการ
ค่ะ
นะครับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบ
อืมสั้นๆซอขอบอค่ะ
นะครับส่วนมากเขาจะรู้จักกันชื่อย่อๆว่าสคบบางคนว่าสคบนี่มาจากไร และตาแซ่ขุกเหลืองมึงอะไรแบบนี้
อืม <laughs> ค่ะ
อืมนะครับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดระนองกับจัดงานวันคุ้มครองผู้บริโภคกับเพื่อเป็นการเสริมสร้างและก็เผยแพร่ข้อมูลเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคและก็เป็นการเสริมสร้างจิตสำนึกอันดีแก่ผู้ประกอบการโดยตอนเย็นของวันที่สามสิบเมษายนที่ผ่านมากับที่ห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสสาขาระนองสำนักงานคณะคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดระนองร่วมกันจัดงานให้กับผู้บริโภคเนื่องในวันคุ้มครองผู้บริโภคไทยโดยในงานก็มีการให้ความรู้นะครับในการจัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับผู้บริโภคสิทธิของผู้บริโภคเพื่อเป็นการกระตุ้นให้พี่น้องประชาชนผู้บริโภคหันมาสนใจและก็รับรู้ข้อมูลข่าวสารด้านการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับเกิดความตระหนักในการปกป้องสิทธิของตนเองนะครับตามกฎหมายที่บัญญัติไว้อันนี้เป็นประโยชน์ต่อการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับและก็สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับผู้ประกอบการและผู้ประกอบธุรกิจในลักษณะที่ให้ความสำคัญต่อสิทธิของผู้บริโภคโดยในงานครั้งนี้ครับมีประชาชนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก นางกิ่งการพรหมทองกับหัวหน้ากลุ่มอำนวยการสำนักงานจังหวัดระนองสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดระนองก็กล่าวว่าในฐานะที่ตนเองกำกับดูแลด้านการคุ้มครองผู้บริโภคเนื่องในวันที่สามสิบเมษายนของทุกปีนะครับเป็นวันคุ้มครองผู้บริโภคไทยในส่วนของจังหวัดระนองก็ได้จัดกิจกรรมโดยมีการมอบความรู้เกี่ยวกับสิทธิของผู้บริโภคและก็เป็นการส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและก็ภาคประชาชน ทางด้านการคุ้มครองผู้บริโภคโดยตนเองคิดว่าประชาชนส่วนใหญ่จะได้ประโยชน์จากโครงการปกป้องสิทธิของตนเองตามกฎหมายที่ได้บัญญัติไว้และก็เพื่อต่อต้านผู้ประกอบธุรกิจที่เอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคและก็สามารถนำเดินการร้องเรียนเมื่อได้รับความเสียหายจากการกระทำของผู้ประกอบธุรกิจได้
สวัสดีค่ะดิฉันกิ่งการพรหมทองนะคะหัวหน้ากลุ่มงานในการสำนักงานจังหวัดระนองค่ะดูแลเกี่ยวกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดระนองนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบเมษายนนะคะซึ่งวันที่สามสิบเมษายนเนี่ยจะเป็นวันคุ้มครองผู้บริโภคไทยทุกปีนะคะทางจังหวัดก็จะมีการจัดงานประชาสัมพันธ์เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับด้านบริโภคทุกด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านสินค้าบริโภคอุปโภคหรือว่าใช้บริการนะคะเราจะต้องการให้ประชาชนได้รับรู้ข่าวสารว่าท่านผู้บริโภคเนี่ยมีสิทธิ์มีเสียงอะไรบ้างในการเอามานำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะซึ่งวันนี้เราก็มีการจัดงานที่ ห้างเทสโก้เทสโก้โลตัสจังหวัดระนองนะคะซึ่งวันนี้ก็จะมีการประชาสัมพันธ์นะคะไม่ว่าจะทางเผยแพร่ทางเสียงสวทนะคะวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อให้ประชาชนทั่วจังหวัดระนองได้รับรู้ว่าวันนี้มีการจัดงานวันคุ้มครองผู้บริโภคนะคะและท่านมีสิทธิ์มีเสียงอะไรบ้างเราก็ได้เชิญห้าหน่วยงานเข้าร่วมนะคะก็มีอัยการจังหวัดนะคะที่ดินจังหวัดพาณิชย์จังหวัดแล้วก็ทางสาธารณสุขจังหวัดค่ะมาให้ความรู้เกี่ยวกับด้านต่างๆที่เกี่ยวกับผู้บริโภคสมควรจะรู้ค่ะ ค่ะก็อยากจะฝาก ถึงผู้บริโภคทุกท่านนะคะในจังหวัดระนองหรือที่มาเที่ยวจังหวัดระนองนะคะว่าท่านเป็นผู้บริโภคที่มีทั้งสิทธิ์และเสียงในการที่จะได้รับสิ่งของหรือว่าการใช้บริการหรือการซื้อสินค้าเนี่ยท่านต้องได้รับความเป็นธรรมถ้าท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมสามารถร้องเรียนเกี่ยวกับการบริโภคเนี่ยได้ที่อบต.หรือคะหรือเทศบาลและอำเภอและก็ที่ศาลากลางจังหวัดสำนักงานจังหวัดค่ะแค่ท่านคิดว่าท่านได้รับความคุ้มครองหรือเปล่าแค่สงสัยท่านก็มาหาเราได้ค่ะสคบจังหวัดระนองค่ะ
นั่นคือเรื่องราวของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดระนองนะครับที่เขาจัดกิจกรรมให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนซึ่งปัจจุบันนี้ในปัญหาเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคปัญหาเรื่องที่ผู้บริโภคถูกเอารัดเอาเปรียบ
ค่ะ ค่ะ
จากผู้ประกอบการก็มีมากมาย
อืม
นะครับซึ่งบางครั้งบางคราวพี่น้องประชาชนมาถูกเอารัดเอาเปรียบยังไม่รู้ว่าจะไปโรงเรียนใคร
อืม
นะครับบางที่ก็ถูกโกงในเรื่องตาชังนั่นกับไปซื้อกล้องในลาดนั่นกับกล้องเขาชังมาหนึ่งโลนะครับเอากลับมาเอากลับมาชังที่บ้านปรากฏว่าเลือกเก้าขีดอ่านี่หมายความว่าทุกโชว์แล้ว
น่ะ แต่ไม่ถึง นั่นไง ค่ะ
นะครับหรือไม่บางที่เราไปซื้อของ ปรากฏว่าของไม่ได้คุณภาพ
อืมค่ะ
นะครับไปของไม่ได้คุณภาพก็ไม่รู้จะไปโรงเรียนตรงไหน
โฆษณาเกินจริงเนี่ยเขาเรียกโฆษณาเกินจริง
โรงเรียนใครอ่าบางครั้งก็โฆษณาเกินจริงนะครับว่าไอ้ถ้าทำไปซื้อนี่มาแล้วจะทำไอ้นั่นได้ทำอันนี้ได้ปรากฏว่าไม่สามารถจะได้จะเอาไปคืนเขาก็ไม่รับคืน
ค่ะ ไม่ได้สักอย่าง อืม จริงๆร้านค้าก็ต้องมีการติดติดอะไรราคาเออติดราคาใช่ค่ะ
ครับ ติดป้ายติดราคาให้ชัดเจนนะครับเพื่อไม่เป็นการเอาเปรียบ
ผู้บริโภค
นะผู้บริโภคนะครับแล้วก็ถ้าผู้บริโภคมีปัญหาเรื่องของการทุกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ประกอบการ
ค่ะ
ก็สามารถร้องเรียนกันได้ที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดระนองเราต้องใช้สิทธิ์ของเราไว้เต็มที่อย่าให้เขาเอารัดเอาเปรียบและเราก็ไม่ต้องไปเอารัดเอาเปรียบใคร
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม น่ะ
นะครับนั่นคือเรื่องของ
เพราะว่าเราไปซื้อของเราก็ต้องจ่ายถูกต้องเห็นไหมทำไมถูกต้องฟ้องร้องเลย
ใช้ ถูกต้อง ครับต้องมีการฟ้องร้องกันเหมือนกับในเรื่องของรถยนต์นะครับปกติเรามีสปอตโฆษณาว่าสาม
อ่า
สามเดือนสามสิบวัน
อืม
นะถ้าสมมติว่าถ้าไม่ส่งค่างวดสามเดือนแล้วก็เกินไปอีกสามสิบวันยังไม่ส่งหยุดทุกหยุดแหน่แต่ถ้าไม่อ่าไม่ได้แต่ถ้าไม่ครบสามเดือนหรือว่าไม่เกินอีกสามสิบวันก็ไม่สามารถมาหยุดรถเราได้
ค่ะ สามเอ็ดก็ไม่ได้ใช่ไหม อ่าฮะ อ๋อค่ะ
นะครับก็เป็นการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนเข้าใจถึงสิทธิของตนเองในการคุ้มครองผู้บริโภคก็เป็นการดีนะครับ
ค่ะ มาดูเรื่อง
มาดูเรื่องดีๆครับที่ทางเทศบาลเมืองระนองนะครับฐานจะเห็นหนังสือเล่มนี้น้องหน้าโชว์ที่
นี่เรื่องนี้ นี่ค่ะ แว
อ่านี่คือหนังสือในเรื่องของการแนะนำ
ค่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวเรื่องของอาหารเรื่องของที่พักนะครับในเขตเทศบาลเมืองระนองซึ่งทางสำนักงานเทศบาลเมืองระนองเขาจัดทำมานะครับ
ค่ะ อืม จำแจกนะไม่ได้ค่าย
อ่า เขาทำแจกฟรีนะครับ
ค่ะไม่ได้ค่าย
ซึ่งพอเห็นแล้วรูปเล่มสวยงามมาก
สวยค่ะเขาใช้หมึกธรรมชาติด้วย
นะครับ สายมึกธรรมชาติไม่เป็นอันตรายต่อพี่น้องประชาชนอ่านะครับไปดูรายละเอียดจากน้องวันหน้ากันครับ
สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ค่ะสำนักงานเทศบาลเมืองระนองโดยสำนักงานปลัดเทศบาลเมืองระนองนะคะก็จัดหนังสือแนะนำการท่องเที่ยวในเขตเทศบาลเมืองระนองอันนี้คือเฉพาะ
ครับ
เขตเทศบาลไม่ใช่ทางจังหวัดนะเพราะว่าเป็นการจัดทำขึ้นมาโดยเทศบาลเมืองระนองค่ะเพื่อที่จะเผยแผ่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลให้กับนักท่องเที่ยวในจังหวัดระนองและก็ต่างจังหวัดได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นโดยจัดทำมาทั้งหมด
เขตเทศบาล ครับครับ
สามพัน เล่ม
สามพันเล่มด้วยกันรูปเล่มสวยงามมาก
สวยค่ะเทศบาลเมืองระนองนะคะจัดพิมพ์หนังสือแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในเขตเทศบาลเมืองระนองเพื่อที่จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในเขตเทศบาลเมืองระนองแล้วก็เป็นการแนะนำในเรื่องของที่พักร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในเขตเทศบาล
ครับ อ่า ครับ
รวมทั้งได้มีการเผยแผ่ไปทุกเทศบาลในจังหวัดระนองและจังหวัดอื่นๆใกล้เคียง
อืม ครับ
โดยในหนังสือจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับประวัติและก็ตำนานของเมืองระนองที่มีมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีรวมทั้งมีวิถีชีวิตของเมืองระนองจากอดีตจนถึงปัจจุบันโดยการรวบรวมข้อมูลจากเทศบาลเมืองระนองเพื่อที่จะไปเผยแผ่วัฒนธรรมประจำถิ่นเมืองระนองให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในจังหวัดระนองและก็ประเทศไทยนะคะนายไพรัตน์อัมพวานนท์ปลัดเทศบาลเมืองระนองค่ะก็ได้บอกว่าทางเทศบาลเมืองระนองได้จัดพิมพ์หนังสือชื่อว่าระนองเมืองน้ำแร่เมืองสุขภาพโดยช่วงนี้เวลานักท่องเที่ยวทางชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติมาเที่ยวนะคะถือว่าเป็นช่วงที่ไฮ season นะคะทาง
ครับ อืม ครับ ครับ high season ฤดูการท่องเที่ยว
หน้าทางสำนักงานเทศบาลก็เลยเห็นถึงความสำคัญของแหล่งท่องเที่ยวสถานที่พักผ่อนก็เลยจัดพิมพ์หนังสือนี้ขึ้นมาโดยจัดพิมพ์ถึง
ครับ
สามพัน เล่มภายในหนังสือมีซีซี่พร้อมด้วยเนื้อหาสาระภายในหนังสือมีประวัติเมืองระนองตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันสถานที่ท่องเที่ยวโบราณสถานธรรมชาติสิ่งสวยงามแล้วก็ของซื้อของฟ้าของดีประจำเมืองระนองซึ่งก็ทางเทศบาลเนี่ยจะแจกจ่ายให้กับทุกหน่วยงานของจังหวัดระนองและจะนำไปแจกจ่ายทุกจังหวัดเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์จังหวัดระนองอีกด้วยความพิเศษของหนังสือเล่มนี้นะคะรูปร่างสวยงามอ่านสบายตาด้วยอักษร
ครับ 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 ใช่ อ่านใบตาอืม
ที่เหมาะสมกับผู้อ่านที่สำคัญเราใช้หมึกผลิตจากธรรมชาติซอยอิง
ครับ อืม ซอยอิง
อืมเป็นหมึกผลิตจากธรรมชาติและก็มีการเคลือบสารที่ผลิตจากธรรมชาติเพื่อเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเป็นมิตรกับธรรมชาติไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายไม่มีกลิ่นของสารเคมีดมดูดิมีกลิ่นไหม
ครับ อืม โอ้
หอม
เมื่อหนังสือก่อไก่ของ
สมัยก่อนใช่ไหม
บริษัทประชาช้างเลย
จริงเหรอ
เสมือนสมัยหนังสือก่อไก่ก่อข้อเคย
เออก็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 ใคร
ข้อขวดเมื่อสมัยก่อน
สมัยก่อนใช่ไหม
นะครับนี่ถ้าเปิดหน้าสุดท้ายเลยจะเป็นฮอลูกฮูกตาโต นะครับ
ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมฮะ เอ่อ สืบเนื่องจากในช่วงเวลานี้นะครับก็มีนักท่องเที่ยวได้เดินทาง เข้ามาเที่ยวเมืองระนองเพิ่มมากขึ้นนะฮะ จากที่ผมได้ไป ดูตามสถานที่ท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ร้านอาหาร นะฮะที่พักต่างๆเนี่ย ช่วงเวลาที่ผ่านมานะฮะตั้งแต่เดือนธันวาคมเป็นต้นมา ขณะนี้ก็ยัง มีนักท่องเที่ยวเข้ามาพักอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ เทศบาลก็เลยมีแนวความคิดนะฮะว่าเราน่าจะที่ มีการสัมพันธ์นะครับการท่องเที่ยวในเขตเทศบาลเมืองระนองนะครับ เจาะไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ร้านอาหารรวมทั้งที่พักนะครับซึ่งเอาไว้คอยบริการนักท่องเที่ยว นะก็เลยได้เป็นที่มาของการจัดทำหนังสือนะครับระนองเมืองน้ำแร่ระนองเมืองสุภาพเล่มนี้ขึ้นมานะครับซึ่งเนื้อหาสาระในนี้ก็จะ แตกต่างไปจากหนังสือ ซึ่งราชการจัดทำขึ้นมาโดยทั่วไปนะครับก็จะเป็นการเล่าเรื่องต่างๆนะครับที่มีอยู่ในเขตเทศบาลเมืองนะฮะ หนังสือเล่มนี้นะฮะเราได้แจกจ่ายไปตาม เมืองที่มีการท่องเที่ยวนะฮะต่างจังหวัดแล้วก็ ในการออกทำบูธนะครับ ของ การท่องเที่ยวหรือของ ชมรมต่างๆนะฮะนะครับที่จัดขึ้นมาทั่วประเทศเนี่ย มีจุดประสงค์มุ่งหมายที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ย เดินทางเข้ามาเที่ยวระนองซึ่งเราเน้นการสัมพันธ์ว่าระนองเป็นเมืองน้ำแร่นะฮะระนองเป็นเมืองสุขภาพ นะครับเอกสารเล่มนี้นะฮะแจกฟรีนะครับตอนนี้ก็มีคนมาขอไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ ซึ่ง เราก็หวังว่าหนังสือเล่มนี้ก็จะเป็นหนังสือที่ทำให้ผู้คนนะครับได้รู้จักเมืองระนองในแง่มุมที่เจาะลึกไป นะครับ จะเป็นประโยชน์นะในการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ ก็มีโครงการต่อไปนะฮะที่เราจะทำ หนังสือ ลักษณะ แบบนี้นะฮะแต่ว่าก็จะเป็นการประกวด ภาพถ่ายนะครับภาพถ่ายสถานที่สำคัญในเขตเทศบาลนะครับ แล้วก็จะประกวดวิถีชีวิตภาพถ่ายวิถีชีวิตนะครับภาพถ่ายบุคคล นะฮะ การประกวดภาพถ่ายเนี่ยก็จะมีจุดมุ่งหมายคือว่าเราจะ มีการประกวดภาพถ่ายในลักษณะต่างๆในเขตเทศบาลนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาภาพถ่ายที่เขาประกวดเนี่ยมาจัดทำเป็นรูปเล่มนะครับอันนี้ก็จะเป็นหนังสือที่ออกมาก็จะเป็นภาพซะส่วนมาก นะครับเป็นภาพสวยงามนะฮะภาพที่ผ่านการประกวดมาเนี่ย จะจะไม่มีคำบรรยายมากมายอะไรแบบหนังสือฉบับแบบนี้นะฮะก็จะเป็นภาพล้วนๆเลยนะฮะแล้วก็มีคำบรรยายไม่เกินสองบรรทัดนะครับ จะเป็นภาพถ่าย นะก็เป็นคล้ายๆอัลบั้มภาพนะฮะที่มีความสวยงามนะครับอันนี้ก็เป็นโครงการต่อไปที่จะทำ ก็ก็เชิญชวนนะครับว่าหนังสือเล่มนี้ ขอรับได้ที่ประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองระนองนะครับ นะฮะ ลองลองดูนะครับนะฮะ
ทราบว่า <clears throat> หนังสือเล่มนี้ทำมาสามพันเล่มไม่ทราบว่ามีปริมาณที่แจกจ่ายพอเพียงพอหรือเปล่าครับกับ
เออก็เราจะเน้นไปที่การออกบูธนะครับแล้วก็เน้นไปที่ ต่างจังหวัดนะครับ อย่างในเขตเทศบาลเราเราก็ให้บ้างนะฮะแต่ว่าเราจะส่งไป ภายนอกซะมากกว่านะครับเพื่อจะให้คนภายนอกเนี่ยได้ได้อ่านแล้วก็ เออได้มาท่องเที่ยวที่ระนองเพิ่มมากขึ้นนะเวลามาก็ จะได้รู้ว่าเออเมืองระนองเนี่ย มีแง่มุมอะไรต่างๆนะครับที่น่าสนใจ
ตอนนี้แจกจ่ายไปเพียงพอหรือยังครับ
ก็ยังยังพอเหลืออยู่ฮะยังพอเหลืออยู่ที่จะ แจกจ่ายให้แล้วก็เออ ว่าจะทำเป็นภาษาอังกฤษอีก อีกเล่มหนึ่งนะฮะแบบนี้จะทำภาษาอังกฤษนะฮะ อันนี้ก็เป็นการเผยแพร่เอกสารซึ่งเทศบาลคิดว่า เราน่าจะทำในลักษณะที่แตกต่างจากหนังสือราชการออกไปนะฮะเพื่อ เนี่ยหยิบอ่านก็ดูดีมีสาระนะครับจะจะไม่เหมือนหนังสือราชการทั่วไปนะฮะก็เป็นหนังสือแบบ นำเที่ยวท่องเที่ยวอะไรเนี่ยนะครับก็ก็ลองลอง ขอได้นะฮะประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองนะครับก็มีให้นะฮะครับครับขอบพระคุณมากครับนี่ครับดีครับ
นี่นี่นะครับนี่คือรูปเล่มของหนังสือที่ทางสำนักงานเทศบาลเมืองระนองได้จัดทำขึ้น
สวยงาม
เป็นเป็นสิ่งที่ดีน้องวันหน้าเหมือนกับเป็นการประชาสัมพันธ์จังหวัด
อืม สวยค่ะดู ใช
นะครั่บเป็นสิ่งที่บ่งบอกให้รู้ว่าจังหวัดระนองเราอยู่ตรงไหน
ใช่
มีอะไรมั่ง
นี่เฉพาะแค่เทศบาลนะ
เออ นี่ถ้าไม่มีหนังสือเล่มนี้บางทีไม่ใช่มีใครรู้
ไปไม่ทุกไปไม่ทุกกัน
พอบอกว่ามาจากไหนคะมาจากระนองกับอ๋อเลยชลบุรีไปหีดเดียวใช่ไหม
ไม่ใช่นะมันระยองอืม
เออ บางคนเขาไม่รู้จักจังหวัดระนอง
<laughs> อุ๊ย
นะครับเพราะนั้นเพราะฉะนั้น
ค่ะ สวย
สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เป็นการประชาสัมพันธ์จังหวัดระนองของเรา
ค่ะ อืม
นะครับให้พี่น้องประชาชนชาวไทยได้ประจักษ์ว่านี่และคือระนองบ้านเรามีสิ่งที่สวยงามงามมากมายนี่เป็นเพียงแค่ในเขตเทศบาลนะ
อืมนะคะ เขตเทศบาลเองนะเขาบอกว่าใครสนใจไปติดต่อได้รับหนังสือที่สำนักงานเขตเทศบาลเมืองระนองไม่ต้องเสียตังค์
นะครับเพียงในเขตเทศบาล ครับ ครับ
ไปเอาฟรีๆได้เลย
นี่ด้าน ด้านด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะเป็นพระราชวังรัตนรังสรรค์
เนี่ยสวยเห็นไหม ค่ะ
นะครับแล้วก็มีน้องไก่นี่รู้สึกว่าน้องไก่ประชาสัมพันธ์เห็นว่าตอนอายุสิบแปดปีว่ะ
ไก่น้อย อ๋ออดีต
<laughs> คุณไก่อังคณา
<laughs> ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ของเทศบาลไง
นี่แม่นี่นี่นี่เหลือง
อ่า อ่านี่เรื่องของความตึกโบราณใช่ไหม
นี่ อ่านี่ไงเมืองแร่
อ่าเมืองแหร่นะครับในเขตเทศบาลเมืองคนก็มีหลายเรื่อง
นี่เป็นเรื่องเมืองแร่ จ่ายนะคะ
นี่ด้านล่างก็จะเป็นรูปของเจดีย์ดาทูพระเจดีย์ดาทูสร้างลักเมืองตึกชิโนโปรตุเกสนะครับบ่อน้ำร้อนนะครับแล้วก็ปฏิมากรรมอะไรต่างๆรวมถึงเรือห้างยาวนะครับใครที่สนใจหนังสือเล่มนี้นะครับพี่น้องประชาชนชาวระนองคนใดสนใจก็สามารถติดต่อข้อในที่สำนักงานเทศบาลเมืองระนอง
ดาทุ บ่อน้ำร้อน อืม ค่ะอืมกลับที่เดิม
นะครับอ่าไว้ที่เดิม
ได้เลย
นะครับเรื่องเราหลักไปตักเล่มดี
<laughs> ค่ะ
นะครับเอาไปส่งให้เพื่อนอยู่ต่างจังหวัดก็ได้ใครที่มีเพื่อนอยู่ต่างจังหวัดส่งเล่มนี้ไปให้เขาโคสมาร์ทมาเที่ยวเมืองระนองได้เลย
อืม มาเดี๋ยวได้สามพันเล่มเท่านั้นนะคะอืม
นะครับ อ่านะครับนั่นคือเรื่องดีๆที่ทางเทศบาลเมืองระนองทำขึ้นก็ต้องขอปรบมือให้กับความคิดดีๆไปดีนี่เลยกับเป็นการประชาสัมพันธ์จังหวัดอย่างแท้จริง
ค่ะ ถึงต่อไป
นะครับก็ได้รู้
จริงๆจังหวัดนะทำทางจังหวัดเลยเนาะนะนะทำ
ถูกต้อง นะครับที่จริงนะทำตั้งนานแล้ว
เอานะ
นะครับแต่ไม่รู้ทำไร
แต่อย่างดีที่ทำ
นั่น นั่นนี่ที่ทำมาเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะดีค่ะ
นะครับอ่ะมาถึงเรื่องของกีฬานะครับหลังจากที่เราชมการแข่งขันกีฬาปัญจักสีลัดไปเลยวันนี้เราไปเล่เรื่องของฟุตซอลแล้ว
ฟุตซอลกับบ้าน
นะครับซึ่งตอนนี้กีฬาฟุตบอลฟุตซอลเจ็ดคนห้าคน
อืมค่ะ
กำลังฮิตอยู่ตามพื้นที่ต่างๆนั่นก็เพราะว่าเป็นการสร้าง กับได้น้องได้ออกกำลังกายนะครับรวมถึงห่างไกลยาเสพติดนะครับกลุ่มกลุ่มสุขสำราญฟุตซอลครับนะครับรวมกับจุดพัฒนามวลชนสัมพันธ์ที่ สี่หนึ่งศูนย์แปด กองกรมนภาคสี่ส่วนแยกที่หนึ่งก็ได้จัดการแข่งขันฟุตซอลโอเพ่นครับครั้งที่สองนะครับที่อำเภอสุขสำราญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ
ค่ะแข่งขันกันเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะที่โรงยิมเนเซียมโรงเรียนบ้านกำพวนตำบลกำพวนอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองโดยมีวาทีร้อยตรีสุจินต์
ครับ อืม
ศรีวิเชียรในอำเภอสุขสำราญค่ะเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสุขสำราญฟุตซอลโอเพ่นคัพครั้งที่สองประจำปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งก็ดำเนินการจัดการแข่งขันโดยกลุ่มสุขสำราญฟุตซอลคลับรวมกับชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนที่สี่หนึ่งศูนย์แปด
ครับ สี่หนึ่งศูนย์แปด
กอรมนภาคสี่ส่วนแยกที่หนึ่ง
ครับ
การแข่งขันก็เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะก็มีรุ่นประชาชนทั่วไปจำนวนสามสิบสอง
ครับ
ทีมและรุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีจำนวน สิบหก
อืม
ทีมและการแข่งขันฟุตซอลในครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนลูกฟุตซอลที่ใช้ในการแข่งขันจากสมาคมกีฬาจังหวัดระนองแล้วก็การแข่งขันในครั้งนี้มีเงินรางวัลรวมกว่า
ครับ อืม
สี่หมื่น บาทพร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศทุกรุ่นค่ะ
ครับ ครับนั่นเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ
ค่ะ
นะครับซึ่งบางครั้งบางคราวในเรื่องของการสร้างนักกีฬาถ้าเราเริ่มตั้งแต่แรกเริ่มให้เขามีความสมัครสมานสามัคคีแล้วก็มีการฝึกตนเองกันอยู่ประจำจัดการแข่งขันกันได้บ่อยๆนะครับก็จะมีฝึกพัฒนาทักษะได้ดีขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้ก็รู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าดีใจที่ทางองค์กรส่วนท้องถิ่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหลายองค์กร
ค่ะ ให้ความสนใจ
รวมให้ความสนใจในเรื่องของการจัดการแข่งขันกีฬาจัดกิจกรรมต่างๆให้กับชุมชนนะครับเพื่อให้ชุมชนได้มีกิจกรรมไม่เงียบไม่เหงาและก็สิ่งที่สำคัญเหมือนการสร้างความรักความสมัครสมานสามัคคีในชุมชนด้วยกันแล้วก็เป็นการออกกำลังกาย
ค่ะ ดีๆ ค่ะ อืม ใช้เวลาว่างเกิดประโยชน์
ละอาใช้เวลาว่างเกิดประโยชน์ห่างไกลยาเสพติดก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับสิ่งดีๆพอนี้ครับที่เราสนับสนุนกันเต็มที่นะครับทางน้องที่นี่เรามีกิจกรรมตรงไหนบอกเรามานะครับเราส่งทีมงานไปถ่ายทำแล้วก็มาประชาสัมพันธ์ให้รับทราบกันนะครับถ้าถามไม่บอกเราก็ไม่รู้บางครั้งบางคราวว่าท่านทำอะไรตรงไหนบางทีมาให้ไม่มาทำไม่มาถ่ายเลย
ค่ะ ค่ะ มายุดทำอะไรตรงไหนนะ ค่ะ โทรมาเลย
นะครับโทรมาบอกได้นะครับที่ทีมงานของเราระนอง Channel นะครับก็สามารถติดต่อกันได้
ค่ะ
มาถึงเรื่องของ ข่าวประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชนเทศบาลเมืองระนอง
เรื่อง อ๋อค่ะ
นะครับซึ่งตอนนี้ก็เหลือไปแล้วที่ในส่วนของชุมชนผ่านยุ่งชาติเฉลิมนะครับอย่างเหลืออีกหลายชุมชนก็ทยอยเหลือกันทุกวันในช่วงเย็นๆนะครับพี่น้องในชุมชนก็สามารถติดตามข่าวคราวกันได้ทางสำนักงานเทศบาลเมืองระนอง
ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามีให้ให้ฟังให้ดู
อ่าหรือว่าติดตามกันได้ในเรื่องของทางชุมชนที่เขาจะประกาศเสียงตามสายสิ่งที่สำคัญที่สุดท่านจะเหลือคณะกรรมการชุมชนก็ได้ก็ตามแต่ข้อเหลือคนที่ทำงานอย่างจริงจังแล้วก็จริงใจ
ค่ะ
นะครับมีความรู้สึกที่ดีกับชุมชนแล้วก็ตั้งใจจริงในการพัฒนาชุมชนอย่างแท้จริง
ค่ะ อืม
นะครับอย่าเลือกเว้ยเลือกว่านี่เพื่อนกู้นี่พี่น้องกู้นี่ปักปัวกู้นั้นนะครับไปบางที่มีทำไร
อืม ให้เหลือคนดีดีว่าให้เหลือคนด
ทำไรเป็นต้องเลือกคนดีมีความรู้มีความสามารถแล้วก็
ี ตั้งใจทำงาน
มีความตั้งใจจริงในการทำงานเพื่อท้องถิ่นเพื่อชุมชนของท่านเองนะครับแล้วก็ในส่วนของโรคไข้เลือดออกอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้ก็ระบาดหนักในจังหวัดระนอง
ค่ะ อืม ยุง ค่ะ
นะครับและหลายพื้นที่โดยเฉพาะเขตอำเภอเมืองเองก็มีปัญหาเรื่องของโรคไข้เลือดออกระบาดนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลในเรื่องของกำจัดพาหะ
ยุงลาย
นะครับพาหะก็คือยุงลาย
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญการกำจัดเล่งโผพันยุง
นี่แหละสำคัญ
อ่านะครับไม่ว่าจะเป็นกระพรกพกพร้าว
อืมแตงโม
นะครับแตงโมเปเรียนวันนี้บางคนกินถึงโยนตุ้มต่ำลงไปข้างบ้าน
ห่วงย่างอืม
อ่าบางคนนี่จบเควกแตงโมมันนะครับคือผ้าหลูขึงโป้งแล้วก็นุ่งเควกตรงกลางใจชนเควกอ๋อเฉ
แขวกินเนี่ยเป็นลุ่มเลยเป็นลุ่มนะ
พอผ้ากลางแล้วก็เฉตู้เย็นมาพอถึงเวลาก็มานั่งเควกกินแล้วใจชนเควก
พอหมดถึงกษัตริย์แล้ว
ชาดร้อยนี่นะครับพอเสร็จแล้วก็โยนทิ้งไปโยนทิ้งถึงน้ำมันข้างพอน้ำมันข้างนี่หมายความว่า
อืม ยุงก็เราไปไข่ได้
ยุงลาย ไปวางเคยแล้วก็มาบินมากันเรา
นิดเดียวน้ำก็ไข่ได้นะคะคาตู้กับข้าววันนี้
ใช้ นะครับ กาตูกับข้าวเจกันดอกไม้เจกันหน้าปลา
นั่นแหละค่ะ น้ำนิ่งๆนี่ไปแน่นอน
นะครับน้ำนิ่งๆนี่ต้องระมัดระวังน้ำที่จุขุดด้วยว่าในอ่างในโอ่งอะไรก็ตามแต่เลยนะครับต้องดูแลกันให้ดีอย่าให้ลุงยุงลายลงไปไข้วางไข้ได้เพื่อเป็นการป้องกันในเรื่องของโรคไข้เลือดออกระบาดในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงของเริ่มฤดูฝนแล้ว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับฝนก็ตกลงมาในช่วงบ่ายๆดูแลกันด้วยในเรื่องของสุขภาพรวมถึงการใช้รถชาชนนก็ต้องระมัดระวังฝนตกน้นหลืนนะครับอย่าขับเร็วเดี๋ยวลงเขี้ยวมันตุ่มตอมครับพี่น้องเออพักกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราติดตามรับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันในช่วงต่อไปครับ
ค่ะ อืม <laughs> ค่ะ
ปฏิวัติการรับชม tv ที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม ไอ พี เอ็ม กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม ไอ พี เอ็ม คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า